สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน พบกับช่อง Happiness Tarot 369 อีกครั้งนะคะ ช่องนี้ขอส่งมอบพลังงานดีๆ พลังบวกให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป ขอให้การเปิดไพ่ในครั้งนี้เป็นประโยชน์ เป็นแนวทาง แล้วก็เป็นคำตอบให้กับเพื่อนๆนะคะ และสำหรับหัวข้อในวันนี้ ครูบาอาจารย์ท่านต้องการสื่อสารอะไรกับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้บ้างนะคะ มาเริ่มดูพลังงานตัวตนกันก่อนเลยค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ Page of Pentacles นะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีแรงบันดาลใจ มีแรงขับเคลื่อนนะคะ ชอบที่จะศึกษาหาความรู้ และทำงานเก่ง มีการแก้ปัญหาวิเคราะห์ มีการวางแผน ในเรื่องของการทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ธาตุดิน ราศีพฤษภกันมังกรค่ะ The World ค่ะ เป็นพลังงานของคนที่พบเจออุปสรรคต่างๆมากมายนะคะ และได้เกิดการเรียนรู้ สามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ด้วยสติปัญญาแล้วก็ความสามารถของตัวเอง ตอนนี้เหมือนเรื่องหนักๆนั้นได้จบเคลียร์ได้แล้วนะคะ เป็นพลังงานที่เต็มนะคะ แล้วก็กำลังจะได้ก้าวไปสู่สเต็ปใหม่ เปรียบเสมือนกำลังได้พบกับโลกใบใหม่ของตัวเอง ซึ่งเกิดการเข้าอกเข้าใจในการใช้ชีวิตได้มากยิ่งขึ้น มีความสุขในชีวิตมากขึ้น รู้จักปล่อย รู้จักวางนะคะ ตอนนี้ความรู้สึกของเพื่อนๆคือได้รับอิสระนะคะ มีความสุขสบายใจนะคะ Eight of Swords นะคะ ได้ผ่านเรื่องราวที่เหมือนมืดแปดด้านนะคะ หาทางออกไม่เจอ หรือติดกับดักนะคะ อันนี้ธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ Nine of Pentacles ค่ะ เป็นพลังงานของคนที่มีความสุขในตัวเองนะคะ พึงพอใจกับสิ่งแวดล้อมในตอนนี้ จากประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตทำให้จัดการเรื่องราวต่างๆได้เป็นอย่างดี แล้วก็ในเรื่องของการเงินตอนนี้มีความคล่องตัวนะคะ ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรค่ะ The Hermit นะคะ เป็นพลังงานของคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียน การได้อยู่กับ ตัวเองนะคะ มีการทำสมาธิ ก็คือการที่เราได้มีการทำงานภายใน เราอยู่กับความสงบได้คำตอบที่ดีๆ จากสิ่งที่เรายังค้นหาอยู่ นะคะ ลัคนาราศีกันได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวต่อไปเรามาดู ครูบาอาจารย์ท่านต้องการสื่อสารสิ่งใดกับ เพื่อนๆบ้างนะคะ The Chariot ค่ะ The Fool The Star นะคะ Knight of Cups ค่ะ แล้วก็3ดาบนะคะ Eight of Cups ค่ะ1ถ้วย 8ไม้เท้าค่ะ2ถ้วยนะคะ แล้วก็9ถ้วย ตามด้วย The Emperor ค่ะ ภายใต้สำรับนะคะ Page of Swords ค่ะ ครูบาอาจารย์ท่านต้องการสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆนะคะ สามดาบเป็นสภาวะที่ เกิดเรื่องเศร้าเสียใจสะเทือนใจนะคะ หรือผิดหวัง แล้วก็ยังติดอยู่ ในส่วนลึกเลยนะคะ แต่ จะมีเรื่องหรือเหตุการณ์เข้ามาอย่างรวดเร็วนะคะทำให้ เพื่อนๆต้องมีการตัดสินใจ นะคะ ซึ่งในส่วนนี้ จะทำให้ เพื่อนๆเองเนี่ยเกิดการเปลี่ยนมุมมอง หรือมีความเข้าใจ ในบางเรื่อง เป็นช่วงที่จะได้ฟื้นฟูนะคะ เยียวยาตัวเองจากเรื่องที่สามดาบนะคะ ที่ทำให้เราเศร้าเสียใจตรงนั้น เพื่อนๆจะได้คำตอบนะคะ หรือจะได้หลุดพ้น เพื่อนๆจะสามารถเคลียร์ชำระล้าง เรื่องที่ติดอยู่ในใจได้ ทั้งหมดเลยนะคะ และเพื่อนๆก็จะได้มุมมองใหม่ มีความเข้าใจเห็นทางออก ทำให้เพื่อนๆเองเนี่ย มีการฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาอย่างดีเลย มีการเลื่อนระดับพลังงานนะคะ มี มุมมองด้านบวก มีหนทาง มีความหวังนะคะ เพื่อนๆเป็นคนที่มีความศรัทธา ในตัวเอง มีความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยนะคะ จะทำให้เพื่อนๆเห็นทางออก แล้วก็ทำให้ชีวิตเพื่อนๆดีขึ้นมานะคะ อย่างชัดเจนเลย นะคะ ตัวตนของเพื่อนๆเองเนี่ยเป็นพลังงานของนักรบนะคะ หรือชาริออตนั่นเอง เป็นคนที่มีความกล้าหาญ มีความเด็ดเดี่ยว มีพลังในตัวนะคะ เต็มเปี่ยมเลย แล้วก็กล้าคิดกล้าทำนะคะ คิดแล้วก็ลงมือทำด้วย ตอนนี้เพื่อนๆพร้อมที่จะไปต่อแล้วนะคะ พร้อมที่ จะใช้ชีวิต ใน step ต่อไปแล้ว และนี่เลยค่ะ The Fool นะคะ เพื่อนๆจะได้รับอิสระนะคะ มีความรู้สึกอยากที่จะไปผจญภัยต่อแล้วนะคะ ไม่วนลูปอยู่กับเรื่องเศร้าเรื่องเสียใจอีกแล้วนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ ก้าวออกมานะคะ ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่อีกครั้ง เพื่อนๆกล้าที่จะออกจากคอมฟอร์ตโซนนะคะ เพราะรู้ว่าข้างหน้าหรือเส้นทางใหม่ของเพื่อนๆนั้นมีสิ่งดีๆรอเพื่อนๆอยู่นะคะ ตัวเพื่อนๆเอง เป็นผู้ที่มี บุญบารมีด้วยนะคะ ความหมายหมายถึงว่าเป็นผู้ที่ถึงพร้อมในเรื่องทั้งการงาน ในเรื่อง การใช้ชีวิต นะคะ มีการแก้ปัญหา มีความรู้ความสามารถนำพาชีวิตตัวเองให้พบความ สุขความสำเร็จได้ในที่สุด เก่งทั้งเรื่องคนและเรื่องงานด้วยนะคะ เพื่อนๆได้รับการเชื่อถือจากบุคคลรอบข้างด้วยสิ่งที่เพื่อนๆได้กระทำมาทั้งหมดนะคะทำให้เกิดความน่าเชื่อถือ และต่อไปเพื่อนๆจะอยู่ในสภาวะที่ พึงพอใจในชีวิตของตัวเองนะคะ มีความรักตัวเองและเห็นคุณค่าตัวเองได้ในที่สุด หรือว่าตัวเองชอบไม่ชอบอะไรนะคะ และที่สำคัญเลย ก็สามารถหาความสุขได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องรอให้ใคร มามอบความรักให้แล้วนะคะ เพราะเพื่อนๆมีความแข็งแกร่งในด้านจิตใจ แล้วก็เรียนรู้ที่จะ ส่งมอบความสุขนะคะ ให้กับตัวเอง อันนี้คือการที่เรารักตัวเองและเห็นคุณค่าตัวเองอย่างแท้จริงเลยนะคะ และสำหรับเรื่องความรักนะคะ คนที่มีคู่แล้วก็จะมีการปรับความเข้าใจ มีการเข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์ดีขึ้นเลยค่ะ และสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ จะได้พบ คนที่มีศีลเสมอกันนะคะ มีความเท่าเทียมกัน เป็นความรักที่สดใสนะคะ แล้วก็มีอนาคตร่วมกันที่ดี เพื่อนๆมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีนะคะ มีคนกำลังจะมามอบของขวัญนะคะ หรือข่าวดีให้กับเพื่อนๆ และในที่นี้ก็มีความเป็นไปได้ในเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะ เพิ่มเติมด้วยไพ่ Oracle นะคะ มาดูกันว่า ครูบาอาจารย์ท่านต้องการสื่อสารอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างหรือเปล่านะคะ เฉียบคมค่ะ ปลายทางค่ะ ตรึกตรองนะคะ ศักยภาพค่ะ ก้าวต่อค่ะ เพื่อนๆมีสติปัญญาเฉียบแหลมเฉียบคมนะคะ เป็นคนที่มีความกล้าหาญนะคะ แล้วก็เด็ดเดี่ยว เวลา ได้พูดหรือได้ลั่นวาจาไปแล้วก็จะทำตามคำพูดของตัวเอง เป็นคนรักษาสัจจะนั่นเองนะคะ เพื่อนๆมีการ ใช้สตินะคะ ในการใช้ชีวิต ไม่ได้ใช้อารมณ์นำนะคะ เวลามีอุปสรรคปัญหา หรือมีเรื่องต้องตัดสินใจเนี่ย เพื่อนๆก็จะมีการนึกทบทวนนะคะ ใคร่ครวญเป็นอย่างดี ตรึกตรอง หาข้อมูล ให้ละเอียดรอบคอบก่อนตัดสินใจ และเพื่อนๆมีศักยภาพนะคะ ครบบริบูรณ์ไม่ว่าจะเรื่องของสติปัญญาความสามารถการบริหารจัดการนะคะ มีครบพร้อม ตอนนี้พลังมาเต็มนะคะ เพื่อนๆพร้อมที่จะ ก้าวต่อนะคะ เพื่อที่จะ ไปสู่ จุดมุ่งหมายปลายทาง และเพื่อนๆจะทำได้สำเร็จนะคะ พลังงานดีมากเลยค่ะ ครบถ้วนบริบูรณ์นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เขียนคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณมากค่ะ